สวัสดีค่ะ ตัวสีเหลืองที่เห็นนี้นะคะ เป็นพ่อของ พารวยและรับโชค แต่คนละท้องกันนะคะ
Why?
แต่ เป็นแม่เดียวกันค่ะ แต่คลอดมาคนละท้องนะคะ แต่พ่อเดียวกัน แม่เดียวกัน ซึ่งมาแอบดูลูกแทบทุกวันเลย ซึ่งนางก็อายุมากแล้ว ตัวนี้ตัวสีเหลืองนี้นะคะ ชื่อจุ๊บโบ๊ะ จุ๊บโบ๊ะ เป็นแมวข้างบ้านเอง เป็นแมวข้างบ้านค่ะ แต่ส่วนแม่ไงของพารวยแล้วก็รับโชค ตอนนี้หายไปแล้ว ไม่รู้ไปไหน ก็เหลือแต่พ่อไว้นะคะ ดูความน่ารักของพ่อ ความคล้ายคลึงก็ รับโชคได้มาเต็มๆค่ะ สีเหลืองจุด แต่พารวยนี่เหมือนแม่เขา น่ารักเนาะ พ่อเฝ้าลูก สายเลือดค่ะ สายเลือดผูกพัน สวัสดีค่ะ